สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ผลงานพี่เจเจ ซึ่งตัวนี้พี่เจเจก็ไปหยิบผลงานมาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้คืออะไรครับขึ้นโครงสร้างไปแล้ว
แร็พเตอร์
เป็นลูกผสมอีกนะครับ เป็นผลงานระหว่างดินญี่ปุ่นกับดินโพลิเมอร์สีขาวน่าจะเป็นดินญี่ปุ่นนะฮะ
ดิน
แล้วก็สีน้ำเทาๆนี่ก็จะเป็นดินโพลิเมอร์เลยนะฮะพี่เจเจจะเคลือบด้วยดินโพลิเมอร์นะฮะนี่คือแร็พเตอร์นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้พี่เจเจปั้นเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะใช้เวลาไม่นานมากนะครับสำหรับเป็นการเป็นรูปร่างสำหรับเรื่องรายละเอียดนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องรายละเอียดเรื่องผิวหนังเรื่องเก็บรายละเอียดในปุ่มและต่างของรายละเอียดของผิวหนังใช้เวลาตัวหนึ่งเป็นปีเลยนะครับ นะฮะอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าขึ้นโครงสร้างนี้ไม่นาน แต่ถ้าเรื่องเก็บรายละเอียดก็จะใช้เวลานี้ก็ที่เห็น เมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ เป็นส่วนหัว
พี่ เจเจเริ่มจะเคลือบดินโพลิเมอร์แล้วนะครับนะฮะ แต่ยังหลังจากเคลือบเสร็จเราก็เริ่มที่จะมากลับปั้นแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกนะครับช่วงนี้ยังใช้เวลาไม่มาก
ปั้น
แต่ถ้าช่วงเก็บรายละเอียดเนี่ย
ใช้เวลานาน
นานครับเป็นปีเลยนะครับ อย่างเช่นไดโนเสาร์ทีเร็กตัวที่แล้วนะก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ270,000 กว่าปุ่มนะครับนะฮะตัวหนึ่งเป็นผลงานเป็นปี ซึ่งพี่เจเจก็จะเก็บรายละเอียด ทุกส่วนเลยทุกอนูทุกพื้นผิวเลยนะครับ ละเอียดมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานตัวต่อไปของพี่เจเจด้วยนะครับ ครับฝากกดติดตาม กดซับตะไคร้กดซับกระดิ่งด้วยนะครับ และอย่าลืมใครตั้งชื่อผลงานตัวนี้ให้พี่เจเจส่งมาได้เลยนะครับ
ครับ
พี่เจเจก็อาจจะมีรางวัลให้นะครับ เป็นผลงานศิลปะของพี่เจเจนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับ